กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราก็พูดกันไปเกี่ยวกับคุณโทนี่รากแก่นใช่ไหมคุณแม่ที่เขาเนี่ยไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนี่แหละแต่ว่าดันถ่ายรูปลงโซเชียลจนเกิดดราม่าขึ้นแล้วคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยตอนนี้อัปเดตหน่อยค่ะทางกกตเนี่ยเขาออกมาบอกนะคะว่าสิ่งที่คุณโทนี่ทำเนี่ยไม่ผิดคุณแม่
อืม อ่า
เขาบอกเลยนะ
แล้วเราเราเราเชื่อกกตได้ใช่ไหม
เขาบอกเชื่อได้สิคุณแม่เขาที่
เรายังเชื่อกกตเราได้ใช่ไหมเพราะว่ากกต
อ๋อ ไว้
เมื่อวันก่อนเห็นบกลายจุดเอาเครื่องคิดเลขกับสตรอเบอรี่ไปให้กกต
อุ้ย แล้วแล้วไงต่อ
ก็เขาบอกอร่อยเห็นนั้นเสียงใช้เสียงเยอะคอแห้งกินสตรอเบอรี่เยอะ
อ่า อ๋ออ๋อ
เรายังเชื่อกกตได้นะ ยังได้นะอืม
คือไม่คือถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเสร็จในวันศุกร์แบบชัดเจนทุกอย่างชัดเจนวันศุกร์ไม่เกินนี้
อ่า อืม เอา เอานะคะ
<laughs> ก็ไม่รู้ค่ะคุณแม่
คือหลังๆเนี่ยพอเห็นอะไรที่มันแปลกๆที่มันเห็นอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า เหรอ
<laughs> เลย
เหรอเออเช่นเช่นเช่นแบบว่า
คำนี้เลยเนาะเออ
คนละพรรค
อืม
กาเหมือนกัน
อืม
อีกพรรคหนึ่งเป็นของของของอีกคนหนึ่งซึ่งใหญ่มาก
อืม
ก็บอกว่าบัตรบัตรไม่เสีย
อืม
อีกพรรคหนึ่ง
<laughs> ข่าวเมื่อเช้าหนูดูมาเหมือนกัน
อืมอีกพรรคหนึ่งเป็นอีกของของของอีกคนอีกอีกอีกพรรคหนึ่งซึ่งเป็นพรรคใหม่
อืม
กาเหมือนกันปั๊บบอกบัตรเสีย
เอองงไหมและอีกอีกที่หนึ่งที่หนูเจอในข่าวนะคุณแม่ก็คือว่ากาเนี่ยกาที่เดียวแต่กาแบบซ้ำหลายรอบอ่ะไม่ใช่ว่ากาหลายๆที่แต่เขาหาว่าเป็นบัตรเสีย
อืม อ่า ไม่รู้อะไรแต่ตอนนี้คนก็ล่ารายชื่อกกตจะห้าแสนแล้วนี่
<laughs> ใช่
จะห้าแสนแล้ว
คุณแม่ได้ลงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่ได้สนไม่ได้ไปยุ่ง อ่านแต่ข่าวเสพข่าวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เสพข่าวบันเทิงคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ข่าวการเมืองสนุกกว่าข่าวบันเทิง
อ๋อ ค่ะ อืม
อีกเก้าสิบหกสิบวันเก้าสิบวันข่าวข่าวการเมืองจะสนุกยิ่งขึ้น
ใช่มันจะแซ่บมาก
ข่าวการเมืองมีวี่แววว่าจะสนุกยิ่งขึ้นแล้วก็จะสนุกมากขึ้นเรื่อยๆฉันบอกเลยว่าซีรีส์อันไหนก็ไม่สนุกเท่าซีรีส์การเลือกตั้งในประเทศไทย
แล้วนี่คนบันเทิงเขาก็มากรูมานี่กัน คือตอนนี้นี่เปิด YouTube ก็ดูแต่ข่าวนะ
ข่าวข่าวการเมืองเป็นข่าวที่สนุกที่สุดนะตอนนี้ข่าวบันเทิงอะไรก็แล้วแต่มาก็จะมาแป๊บนึงก็หายไปแต่ข่าวที่คนจะตามที่สุดก็คือตอนนี้แหละ
ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาจะหากันว่าพรรคนี้เขาจะไปได้ใครมาพรรคนี้เขาจะไปเอาใครมาคะแนนจะเป็นเท่าไหร่และใครจะได้เป็นนายกตอนนี้เริ่มเปิดป้ายแล้วว่า
อืม อ่า เริ่ม
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าคะแนนคนเลือกผมเยอะที่สุดผมก็จะเตรียมตัวเตรียมตัวเป็นรัฐบาลอีกฝั่งนึงก็บอกว่าอ้าว
เออ ต่างคนต่างตั้งนะ
คุณคะแนนเยอะแต่ของฉันสสเยอะกว่าคุณน่ะเพราะฉะนั้นฉันก็จะเตรียมตัวเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยสนุกที่สุดคือข่าวการเมือง
อืม แซ่บมากนะคะซึ่งเมื่อกี้พูดถึงคุณโทนี่เนี่ยนะคะคนที่เป็นกกตคนนี้เนี่ยเขาเป็นเลขาธิการเขาเนี่ยบอกบอกว่า คุณโทนี่อ่ะตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญสสมาตราเก้าสิบเจ็ดเลยนะคนที่มาเลือกตั้งใช่ไหมแล้วพวกเครื่องมืออุปกรณ์ในการถ่ายภาพอะไรต่างๆในกรณีของคุณโทนี่เองเนี่ยถือว่าถ่ายหน้าบัตรไม่ได้เห็นว่ากาอะไรลงไป
แล้วไปถ่ายในคูหาด้วยนะ
แต่เขาก็บอกว่าไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายอะค่ะคุณแม่
<laughs> ฉันถึงได้บอกว่าเชื่อได้เหรอเชื่อได้หรือไม่
อื ม อืม
อืมเชื่อได้หรือไม่กับคำพูดของกกต
ความเสี่ยงมันมี อืมเลขาธิการกกตค่ะ
นั่นแหละ
ใช่
เรางงเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
บุคคลสาธารณะเอาไปถ่ายไม่เป็นไร <laughs> เป็นตาสีตาสาโดน
เมื่อวานกกตก็น่าสงสารหรือเปล่าไม่รู้โดนถาม
อืม ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คนเขาก็ล่ารายชื่อกันอยู่นะฮะเขาเป็นเป็นข่าวนะฮะว่าก็พูดได้นะฮะไม่ใช่มาพูดเองนะฮะ
โดนนักข่าวถามมากมาย เออ ค่ะ อืม
แล้วก็ในเรื่องของการอ่าเขาเรียกอะไรไอ้ตรงเนี้ยยังไม่เห็นมีคำตอบจากกกตเลยว่าอีกพรรคหนึ่งเป็นพรรคที่ใหญ่มากกาการหมายเลขเลยข้างหน้าแล้วอีกพรรคหนึ่งเป็นพรรคใหม่ก็กาเหมือนกันเพราะมันก็ผิดเหมือนกันหมดอะแต่อีกพรรคใหญ่อะดันผ่านบอกว่าเป็นบัตรถูกต้องอีกพรรคหนึ่งบอกว่าเป็นบัตรผิดซึ่งมันเป็นข่าวแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ก็คุณผู้ชมก็ดูเองก็แล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกกตนะฮะ
ค่ะ
อ่ะมากันต่อเลือกตั้งสกปรกที่อ๋อ
ขอ topic ก่อน
ประเด็นประเด็นคุณฝากอะไรไว้กับการเลือกตั้งครั้งนี้จริงๆต้องฝากอะไรไว้กับกกต
เอออ่ะร่วมสแกน คิว อาร์ code มาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะคะ
อ่า นะฮะคุณฝากอะไรไว้กับการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะก็ไม่ได้ฝากอะไรฝากแบบประชาชนไว้นะฮะ
อืม ไว้
ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ
เอากำคุณแม่เอากลับมาด้วยสิ
นะ เออนะฮะเลือกตั้งสกปรกที่สุดนี่ไม่ได้พูดเองเป็นคำพูดของคุณจอห์นวินยูนะฮะ
เออ ใช่ค่ะ
ซัดแรงแทนใจคนไทยค่ะ
ใช่ คือเขาเนี่ยก็ออกมาพูด ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยย้ำเลยนะว่าเขาไม่คิดจะกลับคำเลยนะคะ เขาออกมาแสดงความคิดเห็นที่พออ่านหลายคนก็มีสะดุ้งบ้างแหละ แทนใจเลยนะคะ
ฮะ
บอกว่าไม่ขอถอนคำพูดที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะ ที่เคยบอกในที่สาธารณะเสมอ
ฮะ
ต้องบอกว่าเสมอเลย การเลือกตั้งครั้งนี้สกปรกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
อืม
สื่อมวลชนไทยต่างชาติประชาชนที่ติดตามคงตะลึงกับเหตุการณ์ครั้งนี้แหละ อย่างที่บอกแหละทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบสักวัน
ฮะ
แล้วคนรุ่นเขาเนี่ยก็รอดูอยู่แน่นอน แล้วมีถามมาด้วยนะว่าเราต้องอยู่บนความโสโครกนี้อีกนานแค่ไหนนี่คือคำพูดเขาเลยคือวันเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยคุณตัดสินใจแสดงออกแล้วว่าจะอยู่ต่อกับความโสโครกหรือว่าจะออกจากความโสโครกครั้งนี้
อ่าฮะ ฮะ
ซึ่งผลคะแนนที่ออกมามันก็เอ๊ะมันอาจจะมีเอ๊ะยังไงยังไงอยู่เยอะอยู
อ่า คือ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 มันก็มีการตั้งคำถามของไม่ใช่จอห์นวินยูหรอกประชาชนทั้งประเทศไม่ว่าคุณจะเลือกพรรคไหนก็แล้วแต่นะฮะต่อให้
่ ใช่ ก็เหมือนเขาออกมาพูดแทน
คุณจะเลือกพรรคพรรคที่คุณรักหรือคุณไม่ได้เลือกพรรคไหนก็แล้วแต่มันก็จะต้องมีคำถามตามมาว่า ประชาชนมีอยู่แค่นี้แล้วบัตรทำไมมามันมาเยอะกว่าประชาชน
อืม เออ มันคุณแม่
เข้าใจใช่ไหมคุณผู้ชมนะฮะ
เข้าใจ
เราในฐานะคนไทยนะฮะเราก็เสพข่าวเหมือนกันนะฮะเสพช่องทางเดียวกันเอ้ยประชาชนมีอยู่แค่แสนแล้วทำไมบัตรมาแสนกว่าอย่างเงี้ย
อืม นั่นสิ
หรือ หรือคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือเด็กอายุที่เป็นเด็ก
ยังไม่ถึงสิบแปด
เจ็ดขวบก็ไม่ได้มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เออ
คือจริงๆเรื่องพวกนี้มันไม่ควรที่จะผิดอะไรอีกเลยอ่ะมันไม่ควรจะผิดเพราะว่าประเทศเราไม่ได้มาเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งแรกในในประวัติศาสตร์มันเป็นการเลือกตั้งครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ
อืม อืม นี่คนกระตือรือร้นมากแล้วถ้าแท้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เออ
แล้วคืองงมากคุณ เขตบ้านพี่เต๋าเนี่ยคือคนจะเหยียบกันตายอ่ะบอกคนมาเลือกตั้งแค่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
งง งง
อ่ะนะคะ
งงหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คนจะเหยียบกันอ่ะ
คุณแม่ไปเลือกตอนกี่โมง
เช้าแปดโมงเช้าคนต่อคิวแถวยาวรถไม่มีที่จอดอ่ะ
คือแค่นั้นก็จะเหยียบกันตายแล้วถ้าช่วงเช้านะ
เรายังคิดว่าประมาณน่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่ไหนได้มา
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะหกสิบก็หกสิบ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะมากันต่อค่ะอีกข่าวหนึ่งค่ะหนูอ่านเลยค่ะ
อ่ะอีกข่าวหนึ่งเนี่ยนะคะคุณแตงโมเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ถึงลุงตู่นะคะเป็นภาพเป็นภาพแบบประมาณว่าเชิงล้อเลียนอ่ะคุณผู้ชมนี่นะภาพซ้ายมือภาพซ้ายมือคุณแตงโมนิดาค่ะเป็นอีกหนึ่งคนในวงการที่เขาเนี่ยออกมาโพสต์ภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าท่านคงยังไม่ได้นอนอ่ะคือภาพเนี้ยมันมันมันเขียนว่ายังอยู่อีกหรออารมณ์เหมือนแบบว่า
ยัง
ล้อเลียนท่านนายก
ยังไม่ไปไหนเหรอยังไม่กลับไปเลี้ยงหลานหรือว่าไง
เอออะไรประมาณอย่างนั้นนะคะเขาก็เลยแบบเอาเอามาลงแต่ก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนเขาจะคิดกันยังไงนะคุณแม่
<laughs> อ่า คือไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่า
เออ
ข่าวนี้ขอข้ามแล้วกันนะฮะเอามากันที่
ค่ะ
topic เมื่อวานนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
หลังจากเลือกตั้งคุณอ๋อนี่มันไม่ใช่นี่
นี่ไงนี่ไง
อ๋อหลังจากเลือกตั้งคุณคิดว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
ใช
ก่อนห่น้านี้คิดว่าเราเริ่มใหม่กันแน่นอนแต่ตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจ
เออทั้งนั้นล่ะค่ะ
ไม่มันสนุกดีออกพี่แต่ว่าสนุกจะตาย
เขาก็คิดกันว่า อ่าทำไมเจอข่าวลือมีคนโกงคะแนนคะแม่เต๋า
มันไม่ใช่ข่าวลือค่ะลูกมันมีคลิปแล้วค่ะมันเป็นคลิปเลยจะใช้คำว่าข่าวลือคงไม่ใช่มันก็เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วล่ะมันมีคลิปมันมีภาพมันมีแสงสีเสียงมันมาครบองค์ประกอบหมดขนาดนั้นมันคงไม่ลือแล้วล่ะฮะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้เป็นยังไงแต่เมื่อวานนะฮะหุ้นสีแดงแป๊ดนั่นก็แสดงเขาตอบรับแล้วว่าแสดงว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งไปเป็นเนี่ยแสดงว่ามันจะแดงหนักกว่าเดิม
โอ้ยหุ้นตก อ่านะคะอยากอยากให้ลุงมิ่งขวัญอ๋ออยากให้คุณลุงมิ่งขวัญได้จัง
ตบปากตัวเองไปเรียกลุงมิ่งขวัญไม่ได้นะฮะ ไปเรียกลุงคุณลุงมิ่งขวัญต้องเรียกพี่มิ่งขวัญนะฮะ
ค่ะ
อืมนะฮะเอ่อเก่งนะคนนี้เก่งอ่าคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณใช่ไหม
เก่งค่ะ
เป็นเคยเป็นผอ.ของช่องไอเป็นเป็นเป็นดูดูเกี่ยวกับไอของ เป็น พี อาร์ ใหญ่ของโตโยต้าบริษัทโตโยต้าประเทศไทยนะฮะคนนี้เก่งมากในเรื่องของเศรษฐกิจไม่ต้องสืบคนนี้เก่งที่สุดเลยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากให้ธนาธรจับมือกับคุณหญิงหน่อยนะฮะมีเรื่องดีแน่นอนเขาจับกันแน่นอนนะฮะแล้วก็คุณธนาธรประกาศแล้วนะฮะว่าไม่เป็นนายกนะฮะแต่จะให้คุณหญิงหน่อยเนี่ยเป็นนายกนะฮะ
อ่านะคะ ส่งไปนะคะอ่ะจริงอย่างคุณจอห์นวินยูบอกนะคะเลือกตั้งปีนี้ห่วยแตกมากไว้
เออนะฮะมันแปลกๆเยอะตั้งแต่อยู่ประเทศไทยมาเลือกตั้งมาหลายต่อหลายครั้ง
อืม
ครั้งนี้มีข่าวเยอะมากที่สุดแล้วเห็นภาพเยอะมากที่สุด
แล้วมันหลายวันมากคุณแม่
สมัยก่อนเนี่ยเขาจับกันคาคาคาคูหาเลือกตั้งเลยนะ
อืม
สมัยก่อนทหารทหารพี่พี่ทหารเขาไปจับกัน
จับแล้วจบ
จับแล้วไม่ไม่ไม่เขาจับแล้วก็ถ่ายพุ่งถ่ายภาพเลยว่าจับว่ามีการโกงเลือกตั้งใช่
คือก็ทำตรงนั้นไง เออ
แต่เดี๋ยวนี้มันมีทั้งคลิปทั้งอะไรมากันเยอะแยะในโลกโซเชียล
อืม
จนเรามีความรู้สึกว่า เออว่ะเมื่อก่อนเราไม่คิดว่ามันจะโกงได้ขนาดนี้เดี๋ยวนี้มันเออว่ะมันมีโกงอย่างนี้จริงๆว่ะ
อืม
มันโกงแม้กระทั่งแบบว่ากาเหมือนกันอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งบอกว่าผิดอีกใบหนึ่งบอกไม่ผิดแล้วก็ไม่มีคำตอบจากกกตเลยเราในฐานะคนไทยก็ได้แต่นั่งมองตาปิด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 ไปนะฮะ
บอกเลยเอองง ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านี่เลยนะฮะเป็นสสหญิงคนแรกสสย่อมาจากอะไร
สอสอ
เอ
สาวสวย
อไม่ใช่
มาสคาร่าข้างใน
ไม่สาวอีมาซาร่าสาวเสียบนะฮะ
วาย
เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นสสหญิงข้ามเพศคนแรกของประเทศไทยเลยนะจะเป็นใครต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ